สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับภาพบรรยากาศการเรียนออกแบบนาฬิกาของคุณต้อมนะครับ ซึ่งวันนี้คุณต้อมมาเรียนเป็นวันแรกนะครับ เป็นคอร์สเรียนออกแบบนาฬิกานะครับ หรือว่า Designer Course นะครับ เป็นวันแรกนะครับ สิ่งที่เราจะสอนในวันแรกนั้นก็คือ Sketch Design นะครับ และนั่นก็คือการปูพื้นฐานในการออกแบบนาฬิกาในขั้นตอนต่อไปนะครับ เพราะว่าการออกแบบนาฬิกานั้นควรทำได้ทุกที่ทุกเวลาเมื่อเกิดไอเดียหรือว่าความคิดดีๆนะฮะ เพราะฉะนั้นการเข้าใจใน Sketch Design นั้นเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมากนะครับ ก่อนที่เราจะไปออกแบบในขั้นตอนต่อไปโดยการใช้เขียนแบบนะครับ เป็นการเขียนแบบนาฬิกาด้วย AutoCAD นะครับ แล้วก็จะไปต่อในเรื่องของการทำ 3D นะครับ และถ้าหากท่านใดนะครับสนใจที่จะมาเรียนออกแบบนาฬิกากับทาง MODIFY WATCH Company Limited นะครับ เรามีผู้เชี่ยวชาญในการสอนให้กับท่านนะครับ หรือว่าเทรนเนอร์นะครับระดับสถาปนิกนะฮะ สามารถติดต่อเข้ามาได้ทางช่องทาง Facebook Fanpage MODIFY WATCH Company Limited แล้วก็อีกช่องทางนะครับจะเป็นช่องทางเว็บไซต์นะฮะ www.modify-watch.com นะครับ หรือสามารถเดินทางมาลงทะเบียนถึงที่ร้านได้ด้วยตัวเองนะครับ พิกัดร้านจะอยู่ที่ถนนยานาวาตัดใหม่พระราม 3 เลี้ยวซ้ายเข้าทางหูกระจงคาเฟ่ที่เป็นร้านกาแฟนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกแพลตฟอร์มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook YouTube Instagram หรือ TikTok นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆ และก็ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับ Modify Watch และ Overwrist นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับสำหรับวันนี้เราลาไปก่อน สวัสดีครับ